าวของครูสำรวยปทุมศิลป์
ดีเนาะ
หนูหนูอย่าไปใกล้เขานะหึง
แบกรักเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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  พระประธานหลุด character ตัวเอง
ฟ้าประธาน เองร้องเสียงแบบเมื่อกี้พ่อฟังแล้วมันไม่พ่อหูพ่อเลย ร้องแบบที่เองเคยร้องสิลูก
เอาเสียงเราเลยตรง
เอ อ
ให้วาคินมาช่วยได้ไหม
ๆชมการเข้าพักเข้ารำสวยๆงามๆจากฟ้าประธาน และนางเอกบัวลอย
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มท
แล้วแม่จะช่วยฉันได้ไหม
ี อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้
เสียงไหนเนี่ย
ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
สงสารนางเอกว่ะ
กลางคืนก็เพ้อฝัน
จะร้องเสียงไหนอ่ะ
กลางวันยิ่งง้อยเหงา
ร้องไปลูก
เห็นมีแต่เงาตะคุ่มเป็นเพื่อนตลอดเวลา
รักมาเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
ถือว่าเก่งมากต่อแทนพี่ได้
เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน บวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็ผิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตา ต้อง กัน
เป็นลีดได้ไหม
เล่นเสียงเลย
เป็นลีดได้ไหม
ร้องมาเลย
พี่จะเต็มใจ
เออ
รับรักชายสิงโต
โอ้โห
โอเคแค่ไหน
ร้องร้อง
แต่ยังไงก็ยังโอ้โห เหมือนเราที่มัน
มาคุยนานยิ่งหวาน จับใจ โอ้โหฉันก็ต่อเสียงได้ด้วยเนาะโถทั้ง
แบบรักมานัก
เอาอีกแล้ว
มานัก
โอ้
เพราะเป็นรักจริง
ทนหน่อยลูก
เออ
ทนหน่อย
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
จะจบเรื่องแล้วลูก
เออ
ไม่มีกิ้งกอกหลอกใค
โอ้ยเล่นเสียง
ร
ถ้า เธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายไม่จากกัน